ด้านข้างที่เป็นสนามกอล์ฟนะ กำลังเข้ามาในหมู่บ้านธนาซิตี้คันทรี่คลับ
เดี๋ยวฉันนั่งข้างหลัง
แบบใหญ่มาก เหมือนเมืองอีกเมืองนึงเลยอ่ะ เขาบอกให้เลี้ยวขวาว่ะ
โอ้มันจะมาฉัน
แต่ว่าคนเมื่อกี้บอกเลี้ยวขวาก็ได้เลี้ยวซ้ายก็ได้
ขึ้นสะพานไป
เราก็เชื่อเขา
ฉันจะโทรหาแม่นะ
เนี่ยข้างหน้าก็ สนามกอล์ฟคือ
500 เมตรเลี้ยวขวา
สนามกอล์ฟหลายอันนะ อันนี้คลับเฮาส์ โคตรใหญ่เลยอ่ะ
มุ่งหน้าทางเหนือ แล้วเลี้ยวขวา
แต่มันมีแต่สนามกอล์ฟมันไม่เห็นจะมีบ้านเลยอ่ะ
ใช่แล้วแต่ในสนามกอล์ฟเนี่ย คนมาแข่งกอล์ฟกัน เดี๋ยวฉันเอาเข็มขัดออกกันนะ มันจะร้องไหม
นี่น่าจะเป็นแบบ สโมสรนะ
เอานี่แหละมันเช็คได้อยู่หมู่บ้านเนี่ยเอาไหมฉันชอบแบบนี้
มันก็ธนาซิตี้หมดเลยตอนแรกนึกว่าเหมือนที่
ฉันชอบแบบอยู่
พระรามสองที่เคยไปมันจะมีหลายอัน
เดี๋ยวเพนไปดูบ้านที่นี่เดินออกมาก่อนรถ้นี่เองเลย
นี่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 โอ ย เขาบอกว่าเลี้ยวอะไรนะเมื่อกี้
เลี้ยวซ้าย ไปไหนนะ
บ้านมันจะหลังใหญ่ๆมากเลยเมื่อกี้ผ่านบ้านบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ด้วยเดี๋ยว
หลังมาอยู่บ้าน
พอดีโทรศัพท์อยู่ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวขาออกถ่ายให้ ที่ว่า ไม่ทราบ ถ่ายสนามกอล์ฟให้ดูอีกฝั่งนี้รั้วมันต่ำก็เลยมองเห็น
ไปที่สนาม
มาเที่ยวสนามกอล์ฟ
ไหน
บ้านเพื่อนพี่เขาหลังเบลอ
เศรษฐี
บ้านแต่ละหลัง ใหญ่โตแล้วมวยที่อันอยู่อันไหนนะ
นี่ไงก็จะ
อ๋อที่ว่ามีรถจอดอยู่ อ๋อนี่คือบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์พักที่นี่
เนี่ยบ้านที่ใหญ่โต
เขาจะ เขาไม่ บ้านใหญ่โตบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์